สวัสดีครับ ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ช่อง Chang1994 นะครับผม วันนี้ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาทำคอนเทนต์ ให้ดูสักหนึ่งคอนเทนต์นะครับ พอดีผมเห็นเขาทำคลิป เซอร์ไพรส์เมียมา เยอะแล้วผมจะลองเซอร์ไพรส์เมียดู ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า จะไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์เมียไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า เพราะว่าใกล้จะตรุษจีนแล้ว ก็ไปดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้างกันแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ไม่เห็นอะไรถูกใจสักที แต่เมียผมน่าจะชอบนาฬิกานะ ผมว่า แถวนี้มีนาฬิกาขายเยอะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับเรือนนี้ ดูครับร้านนี้ ก็จะมีนาจะมีนาฬิกาเยอะนะครับ ของผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง ดูครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์เมีย ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านาฬิกา หรือว่าจะโดนด่าก็ไม่รู้ เอ่อซาจินเคนจะไหน
네, 네네.
เขาให้ถ่ายอยู่นะครับ ใจดีนะฮะ ก็มีนาฬิกาเยอะนะครับ แต่นี่เป็นร้านนาฬิกาหมดเลยนะครับ เราก็จ่ายเป็นการ์ดนะครับ ก็จะบวกภาษีเพิ่มนิดหน่อย แต่ถ้าจ่ายเป็นเงินสดก็จะไม่มีภาษีนะครับ อันนี้เราจ่ายเป็นการ์ด จ่ายเป็นบาทก็เลยมีภาษีนะครับ จ่ายเงินก่อนค่อยรับของนะครับ
응, 여기 사인.
ไส้
요거 손으로.
อ๋อ งั้นเถอะ
문 이거 취소하고 다시 해드릴게요.
รอ เย้ ตอนนี้ชำระเงินเสร็จแล้วนะฮะ
저희가 받아다 쓸 테니까 요거. 이거
อ๋อ
여기서 아무나 쓰시면 돼요.
อ๋อเนี่ย
현금하고 똑같아요.
เนี่ยอะไรเสีย
응, 영수 증.
เอ๊ะคำสามิดา
네.
เราได้ของแล้วนะครับ
안녕하세요.
เอ๊ะคำสามิดา เราได้แล้วครับ ผมว่าน่าจะชอบนะผู้หญิงอ่ะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ดู ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
กูมองว่าเขาขังอ่ะ
好看吗？
เออ ดู
โอ้พี่ป้าเนี่ยเป็นคนที่พูดดีที่สุด
哎，
เหมือนดูสวยๆอ่ะวันเนี้ย
เออวันนี้สวยว่ะ
เออ
ทำไมทุกวันไม่สวยแล้วพี่ป้า
เหมือน เหมือน那个นะเหมือน什么ญี่ปุ่น那个ตุ๊กตาอย่างนี้
เออพี่ป้าพูดดีมากเลย
แต่แต่ป้ายก็แต่ป้ายก็
เออ เนี่ย
อืมเขากินกันอยู่ข้างนอก
เนี่ยกูซื้อมา แต่ว่ามึงอ่ะ บอกว่าเป็นของแฟนมึง
เออ
มึงซื้อมาจะไปเซอร์ไพรส์แฟนมึง
อืมอืมได้ได้ได้
เข้าใจป่ะ
เออเข้าใจ
แล้วสุดท้ายเราค่อยมาเฉลยว่าไม่ใช่แฟนมึงแต่ซื้อไปให้มัน
เฮ้ยอะไร
โอเคนะ
ไม่จะสุด
ยาเนซึ่งอยู่เหรอ
ไม่ใช่มันจะซื้อให้แฟนมัน
แกะไปได้ไงเขาปิดไว้ไอ้ฮะ
แกะไปดิ
แล้วมันจะผูกได้สวยเหมือนเขา
แต่ว่าให้งี้ดูก่อนไงเห็นว่าเป็นผู้หญิงว่าถูกใจหรือเปล่าตรงไหน
กูก็อยากได้เหมือนกันไม่ได้กล้าหรอ ไม่ใช่ของกูนะ
อ่ะป้าถ้าเอาเซอร์ไพรส์ถ่ายอย่างไหน กลัวว่าไม่ถูกใจอย่างนี้ไง
ของเนี่ย
สวยไหม
สวยอยู่
สวยอยู่เหรอ
เออ
โอเคมัดไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวจะเอาไปบอกเขา
ตัวเศร้าเนี่ยก็คือ ตามแสนถึงบอก
ตามเส้นหน่อยหน่อย
เขากลัวกูต้องเอาหนึ่งอันแล้วนั่นเนี่ย
นี่อยากได้เหรอ
เงินที่กูจองไว้เนี่ย
เนี่ยยี่เมีย
นี่อยากได้เหรอแต่ว่านี่ต้องมัดไว้ก่อน
ชิงเจีย
เพราะว่าเดี๋ยวอาป้ามันจะเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนมัน
ชิงเจียชิงอ่ะ มันมาได้ไงวะ
ถ้านี่ชอบเดี๋ยวให้เงิน
ไม่ชอบรุ่นนี้
ให้เงินออกเดี๋ยวมาไปซื้อให้
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่
สมมติ
เอากูต้องมาฝั่งนี้เอาป่ะ กูเขาขังในค่ะกูยัง
เมียกูบอกว่าผ่านแล้วนะ
ไม่ก็ผู้หญิงก็ใส่เล็กอย่างนี้ก็สวย
เหรอ
สมมติ
ใช่ช่องนึงกะ
ที่นี่ก็มี
เล็กๆ
นี่มึงจะเอาอะไรนะ
ไม่ว่าจะไปเอาเหมือนบาเต้เลยนะ
เหรอ
เหมือนเหมือนเฉยๆใช่ไหม
เออแต่ว่าก็แบรนด์นี้แหละ
เดี๋ยวเดินออกไปแล้วเอาไปวางไว้ เดี๋ยวออกไปแล้วก็
ฝั่งนี้ดิ
อ๋อเออไอ้ห่ากูก็โง่ชิบหายเลยว่ะ
มึงก็ดูไม่ฉลาดเท่าไหร่
มึงว่ากูเหรอเนี่ย
มาดีๆนะเว้ยเดี๋ยว
Oh, oh, él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo
ไอ้ปัง มึงซื้อของให้เมียมึงใช่ไหมเมียกูมันเห็นว่ากูไม่เซอร์ไพรส์มันอะเมื่อกี้น้ำตามันจะตกแล้วอะ โอ้อะไรจะขนาดนั้น
เฮ้ยทำไมหัวกูไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะหา
ก็ตังค์ก็ยังไม่มีไง
เสียใจนะเนี่ยลูกวาย
ไหนฟังแอบดู
แล้วเมื่อกี้นี้เห็นเขา เห็นเมียมึงได้มันก็อยากได้ดูดิ เออ
อ๋อใช่ห้าแสนก็พอแล้ว
ว่า แต่ว่าจะไม่ถ่ายนะแต่จะลงอะไร
แม่กูมึงเลยจงหัว
เออ
เนี่ยเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ก็ซื้อมาอย่างเงี้ย
ใจมาก
ผมว่าเป็นคนซื้อมาให้เงี้ย
แล้วไป นี่ซื้อมาก่อนเขาเพื่อสิ่งนี้เหรอ
เออ
แล้วไปนี่มึงแกล้งกูเหรอ
เออ
มึงเงียบๆหน่อยใช่
กูซื้อให้มึง
จริงนะ
จริง ว่าซื้อให้งี้นั่นแหละ
กูเชื่อแล้วเนี่ยกูเอากลับบ้านนะ
เออว่าเป็นคนซื้อให้งี้เอง
หน้าไม่อายมานี่
ว่าเป็นคนซื้อให้งี้ชอบป่ะ
ก็ได้อยู่นะ
มันซื้อกาซื้อมาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ดูดิดูข้างในก่อน ดูก่อน
อ๋อมึงซื้อให้กูจริงเหรอ
จริงๆ
หอมแก้มสิ หอมแก้มผัวชูหน่อยดิ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้
จริงๆ
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ อาจารย์ซื้อมาอันนี้เมื่อเช้า
ไม่ใช่มึงอย่ามาหลอกกู
ว่าซื้อให้งี้แหละ
เอา
เอา
มันซื้อมาถือตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่
ร้องไห้ได้
กูไม่เชื่อหรอกมึงไม่มี
ร้องไห้ได้เลย
ว่าซื้อให้งี้
ไม่ ไม่ใช่มึงไม่มีเวลาได้มาคุยกับใครมึงไปซื้อตอนไหน
มึงดูเออว่าซื้ออย่างนี้แหละ
ไม่ใช่
ร้อง
ไหนเปิดดูได้ฟังเป็นยังไง
ไม่ใช่ของเรา
จริงๆ
ร้องไห้ได้เลย
นี่เนี่ย
มันซื้อมาตั้งแต่
มันซื้อให้
ว่าเป็นคนซื้อ
เมื่อคืนแล้ว
มึงซื้อเมื่อไหร่
เมื่อกี้เขาไปทำฟันมาแล้วก็ไปแวะซื้อที่ห้างอ่ะ
อีหลีเนี่ย
นี่หลี
ไหนเปิดดูสิอันนี้
ดูดิ
สวยเปล่า
ใช่เหรออาชูกูต้องถามอาชูไอ้หาเนี่ย
ให้
ซื้อแน่อาชู
นี่เนี่ย
จริง
ร้องไห้เฉยเลยทีนี้ร้องไห้ได้เลยร้องไห้ได้เลยเอาเต็มที่
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูกำลังงงอยู่ไง
ใช่มึงไม่ต้องงงร้องไห้เลย
ใช่ของกูเหรอ
เออของมึง เอาเลยเจ๊
ห้องไปซื้อตอนไหนวะกูไม่อยากได้เรือนแบบนี้สักหน่อย
อืม เสือไม่有คอนเทนต์
ไอ้ชีเกเร ว่าซื้อไม่ได้เอาเรือนนี้ลูกกู
เอาหรือเปล่าล่ะ
ก็เอาถ้ามึงซื้อก็ซื้อมาแล้วไม่ใช่หรอ
ชอบหรือเปล่า
ของฟรียังเรียกไม่แล้วหรอ
กูไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
โอเคชอบใช่ไหม
จอ
ชอบไหม ชอบไหม
ไม่เท่าไหร่แต่ก็เอา
อ๋อโอเค แค่นี้แล้วนะงั้นอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
นะ
อ่ะพี่ไม่เล่นหรอ
เป็นไงชอบไหม
ชอบนะ
เหรอ
ก็โอเค
ชอบอยู่ใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้อัดวิดีโอไว้แบตมันหมดนะครับมันก็เลยตัดไป
อืม
ไหนใส่แล้วเหรอ
ใส่ไปแล้ว
อ๋อ
เก็บไว้ค่ะ เปลี่ยนเรื่องเก่าไว้ค่ะ
ดูครับได้อันใหม่อันเก่าก็ไม่ใช้แล้วนะครับผม โอเค คลิปนี้ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ <laughs>